อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะ อยากจะชวนมารับประทานอาหารจีนของเขาที่นี่เหลานะคะ เหลาหรูแต่เขาเป็น casual เหลานะคะ แต่งตัวสบายๆ มาที่ANG MORR Chinese Bistro สุขุมวิท 38 ภายในซอยแสงชัยนะคะ มาพูดคุยกับ Chief Marketing Officer นะคะ คุณนริพรเคียงสิริยูมิจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อาหารน่าทานมาก ที่จอดรถไม่ต้องกังวลกลางใจเมืองแบบนี้ ANG MORR Chinese Bistro ของเรา ภูมิใจนำเสนอเมนูอะไรบ้างจ๊ะ
เป็นเมนูไก่แช่เหล้านะคะไก่ของเราเนี่ยจะใช้ตรงน่องติดสะโพกนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจะได้เนื้อที่นุ่มกว่า ส่วนตัววุ้นเนี่ยก็จะเป็นวุ้นของเหล้าจีน ซึ่งเมื่อทานเข้าไปเนี่ยก็จะได้ texture ที่อร่อย และเมนูที่2เนี่ยก็เป็นเต้าหู้คินุทอดกรอบผัดกุ้งแห้งพริกเกลือนะคะตัวของเต้าหู้คินุเนี่ยจะมีความนุ่ม
ค่ะ ค่ะ
เมื่อมาทอดกรอบเนี่ยแล้วก็ส่วนผสมของพริกเกลือมีกุ้งแห้งเนี่ยก็จะได้ให้กลิ่นหอมของกระทะค่ะ ซึ่งเมนูเนี่ยเป็นเมนูโปรดของมีเลย อันนี้อร่อยมาก
หอมหอมเลยแล้วทอดได้ดีมากแบบกรอบนอก
ใช่
นุ่มในและเป็นเต้าหู้ญี่ปุ่น เมนูที่3จ้า
บะหมี่กระเพาะปลาน้ำแดงจักรพรรดิสำหรับอั้งม้อเราคัดกระเพาะปลาเกรดพรีเมียมนะคะ ซึ่งมาตุ๋นกับน้ำซอสเกรวี่นะคะ ความพิเศษก็คือเราใช้สะโพกหมูขาไก่กระดูกเล้ง หมูสามชั้นนะคะ ซึ่งต้มนาน 6-8 ชั่วโมง ตุ๋นวันต่อวันค่ะ
มันต้องเป็นยอดซุปของเขาจึงจะออกมาเป็นจานนี้ และบะหมี่นะจ๊ะ
บะหมี่เนี่ยเราก็เป็นทำเองนะคะ เป็นบะหมี่เส้นเล็กเหมือนบะหมี่ฮ่องกงค่ะ
อ๋อ บะหมี่ homemade เลยนะจ๊ะ
ค่ะ
ไปต่อนะจ๊ะ
ค่ะเซตที่2นะคะ เซตย่าง2กษัตริย์จะประกอบไปด้วยหมูแดงแล้วก็เป็ดนะคะ
ค่ะ
ซึ่งหมูแดงของเราเนี่ยก็จะคัดมาให้ได้ส่วนที่ไม่มันมากนะคะ
ค่ะ
ส่วนเป็ดก็เป็นเป็ดย่างหนังกรอบค่ะ
ทั้งเป็ดและหมูแดงของเขานะคะ เหมือนคุณนั่งอยู่ที่ฮ่องกงเลย ยังไม่จบแค่นั้น ไปซุปกันหน่อย อันนี้ทำยาก อร่อยจริงค่ะ
ยอดซุปผักปวยเล้งไข่3สีนะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยไข่แดงเค็ม ไข่เยี่ยวม้าทอง และไข่ขาวนะคะ ตุ๋นในน้ำซุปพรีเมียมของเราเช่นกันค่ะ
อันนี้แบบทานแล้วเชงเชงเลยนะคะ แล้วก็กลมกล่อมด้วย เพราะที่นี่เด่นดังเรื่องของน้ำซุปอยู่แล้ว ยกนิ้วให้เขา ไปเลยของหวานเต้าหวยแบบดั้งเดิม
ตัวเต้าหวยเนี่ยจะเป็นเนื้อพุดดิ้ง เนื้อละเอียดเนียนไม่เหมือนใครนะคะ แล้วก็มีเครื่องเคียงแบบ DIY ซึ่งประกอบไปด้วยเกาลัด ปาท่องโก๋ แปะก๊วย น้ำตาลทรายแดงนะคะ แล้วก็ทีเด็ดของเซตนี้เนี่ยก็คือน้ำขิงรสเผ็ดร้อนนะคะ
และสุดท้ายทุกโต๊ะมาต้องสั่ง
ของหวานสุดท้ายนะคะ นมสดทอด ความพิเศษของเราก็คือตัวนมสดเนี่ยจะเป็น texture pudding เมื่อทอดกรอบเนี่ย texture ของความกรอบและความนุ่มเมื่อทานเข้าไปจะอร่อยมากค่ะ
ร้านเราเปิดกี่โมงจ๊ะมิจ๋า
จันทร์ถึงศุกร์นะคะ 11 โมงครึ่งถึง 4 ทุ่มครึ่งนะคะเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
11 โมงถึง 4 ทุ่มครึ่งค่ะ
แนะนำเลยนะคะ ตั้งแต่เรียกน้ำย่อยจนจบของหวานค่ะหรีดการันตีให้ANG MORR Chinese Bistro เป็นอร่อย และ
เลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ ANG MORR Chinese BISTRO ตั้งอยู่ที่ถนนสุขุมวิท 38 เข้าซอยแสงชัย 100 เมตร ร้านอยู่ขวามือ และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้าน ANG MORR Chinese BISTro คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งย่าผิงฉังสวัสดีนะคะ